สนับสนุนโดยไฟไลน์เอ็กซ์ตรีมปรับผ้านุ่ม กาแฟอีโค
เตรียมพร้อมไปเที่ยวงานแห่เทียนเข้าพรรษากันนะคะ จังหวัดที่แหมเราพูดกันมาหลายวันและยิ่งใหญ่จัดกันยิ่งใหญ่ก็ต้องอุบลราชธานีปีนี้ยิ่งใหญ่จริงๆเพราะว่าเขาครบรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีด้วยนะคะจะยิ่งใหญ่เขาเตรียมงานกันขนาดไหนไปติดตามกันเลยค่ะ ปีนี้ค่ะจังหวัดอุบลราชธานีจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาภายใต้ชื่อว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีลือเลื่องหุ่งเฮืองเมืองธรรมงามล้ำเทียนพรรษาภูมิปัญญาชาวอุบลเพราะเขาใช้เพราะเขาจัดกันมาต่อเนื่องเป็นครั้งที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้แล้วค่ะกิจกรรมมีตลอดทั้งเดือนทั้งนิทรรศการภาพถ่ายงานประเพณีแห่เทียนพรรษาฮูบงามยามเทียนนะคะนี่เป็นชื่อโครงการงานประกวดภาพถ่ายของเขานะคะงานแสดงประติมากรรมเทียนนานาชาติครั้งที่เจ็ดจากศิลปินเก้าประเทศทั่วโลกที่คณะกรรมการคัดเลือกจากผู้สมัครกว่าหกสิบคนณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอุบลราชธานีโดยงานใหญ่อยู่ระหว่างวันที่สองถึงสามสิงหาคมค่ะมีการแสดงขบวนแห่เทียนประกอบแสงสีเสียงตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มณถนนหน้าวัดศรีอุบลรัตนาราม ขึ้นวันที่สองสิงหาคมค่ะเป็นพิธีอัญเชิญเทียนพรรษา และผ้าอาบน้ำฝนนะคะพระราชทานทางชลมารคณท่าน้ำตลาดใหญ่ลำน้ำมูลมีงานพาแรงพร้อมชมการประกวดสาวงามเทียนพรรษาการแสดงดนตรีมหาดุริยางค์การแสดงต้นเทียนที่ส่งเข้าประกวดทั้งหมดบริเวณถนนรอบทุ่งศรีเมืองนะคะถนนรอบทุ่งศรีเมืองก็จะเต็มไปด้วยรถขบวนแห่เทียนพรรษาที่เขาเรียกว่าประกวดประขันกันเต็มที่เลยทีเดียวนะคะพอวันที่สามสิงหาคมชมขบวนแห่เทียนพรรษากว่าเจ็ดสิบต้นค่ะประประกอบขบวนฟ้อนรำอันยิ่งใหญ่ของชาวอุบลตามเส้นทางถนนอุปราชบริเวณหน้าวัดศรีอุบลรัตนารามขึ้นไปทางทิศเหนือเป็นระยะทางประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะและสำหรับผู้ที่พลาดชมวันสำคัญสามารถมาชมต้นเทียนพรรษาที่ได้รับรางวัลเขาก็จะตั้งโชว์ที่บริเวณหน้าเทศบาลนครอุบลตั้งแต่วันที่สามถึงห้าสิงหาคมนะคะและพิเศษสุดสำหรับปีนี้ก็คือการเปิดให้นั่งปกติต้องไปยืนชะแงะชะเง้อดู
ค่ะ
เขาทำอัฒจันทร์ไว้เลยสำหรับนั่งชมขบวนแห่เทียนให้นักท่องเที่ยวได้ชมนะคะชมฟรีทุกที่นั่งไม่ต้องเสียสตางค์กันเลยก็ไปจับจองไปเร็วก็ได้นั่งที่ดีๆหน่อยนี่นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีค่ะหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ค่ะศูนย์ สี่ ห้า สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ค่ะขอบคุณคุณอภิสิทธิ์อภิสิทธิ์เสมอภาคผู้สื่อข่าวจังหวัดอุบลราชธานีเก็บภาพมาฝากด้วย
พี่เว้นวรรคทำไมคะคุณอภิสิทธิ์เอออภิสิทธิ์เสมอภาค
เขาอ่านผิด
กลัวพูดไม่จิตเออไม่ไม่ชัดอภิสิทธิ์
เออ อ้าวเฮ้ย
หนักกว่าอีก
อย่าสิ จะเป็นอภิสิทธิ์เป็นไม่ฉีดอีกแล้ว
พูดไม่ฉิด
ค่ะอ่า
อ่า
ค่ะ
อุบลราชธานีค่ะเป็นหนึ่งจังหวัดที่เป็นจุดหมายปลายทางของใครหลายๆคนค่ะแต่ถ้าเกิดว่าไปทำบุญแถวแถวภาคตะวันออกชวนไปงานนี้ต่อเลยสีสันตะวันออกอย่างที่บอกนะคะไปกันที่พัทยาชลบุรีเขาบอกว่าจัดกันริมชายหาดสี่วันสี่คืนกันทีเดียวนะคะมีอะไรอยู่ในงานนี้บ้างไปติดตามกันเลยค่ะ
จ้ะ อืม
ชื่องานก็คือสีสันตะวันออกสีสันของชีวิตคุณค่ะจัดที่พัทยา สองถึงห้า สิงหาคมนี้นะคะโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาใช้พื้นที่บริเวณถนนเลียบชายหาดพัทยาตั้งแต่พัทยากลางถึงพัทยาใต้ ยาวเลยค่ะรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความสุขจากภาคตะวันออกนะคะมาให้คุณได้สัมผัสกันไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่พักโรงแรมแพ็กเกจในราคาที่จะบอกว่าสุดประหยัดจริงๆที่บอกว่าราคาประหยัดแต่ว่าให้บริการแบบ
อื ม
วี ไอ พี นะจ๊ะคือไม่แบบไม่ได้แบบว่าบริการแบบว่าตามราคานะจ๊ะนี่
อืม อืม
ยืนยันแบบนี้เลยนะคะส่วนอาหารค่ะก็จะมีการออกร้านจำหน่ายอาหารพื้นเมืองอาหารท้องถิ่นที่เขาบอกว่าอาจจะหาทานไม่ได้ในภาคอื่นแต่ว่าหาทานได้ที่ท้องถิ่นภาคตะวันออกก็ต้องไปชิมกันโอท็อปห้าดาวนะคะก็มีให้ได้ชิมกันที่นี่ด้วยเหมือนกันมีให้ช็อปได้ที่นี่ด้วยนะคะแล้วก็ยังรวบรวมศิลปวัฒนธรรมของสี่จังหวัดยุทธศาสตร์ด้านการท่องเที่ยวที่เขาจับมือกันก็คือชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดนะคะนำมาเรียกว่าแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของสี่จังหวัดนี้ให้คุณได้เผื่อที่จะแบบว่าวางแผนการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเกาะช้างเกาะกูดเกาะเสม็ดเกาะล้านนะคะอันนี้คือแบบพื้นฐานใช่ไหมจะมีแบบที่ท่องเที่ยวใหม่ๆของสี่จังหวัดนี้มาแนะนำให้คุณได้รู้จักด้วยเห็นไหมคะรวมกันอย่างนี้เลยครับทำแบบว่าสบายๆมากๆค่ะอยากสบายมากกว่านี้ค่ะมีแบบสปาด้วยค่ะเขาบอกว่าผู้ให้บริการสปาในสไตล์ตะวันออกก็มีให้เลือกค่ะคุณชอบแพ็กเกจแบบไหนนวดหนักนวดเบา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นวดน้ำมันนวดน้อยโอ้โหเยอะค่ะคุณคะเลือกเลยค่ะราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะยังไม่หมดนะเพราะเขาบอกนะคะว่าถ้าคุณไปที่นี่ในช่วงกลางคืนเนี่ยมันมีสีสันบนเวทีการแสดงด้วยนะ
อืม
อืม
เพราะว่าศิลปินชื่อดังของเมืองไทยก็สลับสับเปลี่ยนมาให้ความบันเทิงอย่างสนุกสนานนะคะแล้วก็มีลานวัฒนธรรมท้องถิ่นประกวดร้องเพลงลูกทุ่งหรือพี่ปอจะไปเวทีนี้ก็ได้
ค่ะ
อะไรคะ
ชกมวยไทยสมัครเล่น
ว้าย
ไว้
ไปดูไปดู
ชนะนะจะบอกให้
อ่ะจริงเหรอคะไปดูไป
ค่ะ
มีมวยทะเลไหม
ดู นะคะนี่ถึงบอกว่ามันสนุกสนานจริงๆทั้งวันทั้งคืนกลางวันเนี่ยก็ไปแบบว่าช็อปแพ็กเกจ
จ้ะ
อืม
ต่างๆกลางคืนก็ไปชมพวกการแสดงนะคะศิลปวัฒนธรรมด้วยสี่วันสี่คืน สองถึงห้า สิงหาคมนี้นะคะและก็ที่สำคัญคือตอนบ่ายๆก็ไปแบบชมพระอาทิตย์ตกแบบเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ธรรมชาติของพัทยานะคะของภาคตะวันออกก็สวยงามไม่แพ้ที่อื่นด้วย
ใช่ค่ะ ใช่คนที่นั่นก็สวยนะภาคตะวันออกอ่ะ
จริงเหรอ
พัทยาจันทบุรีอะไรเงี้ยสวย
อ๋อ
อ่ะ
โอ้จริงจริงจริง
สวย
ยอมรับ
จริงจริง
ถาม
ยิ่งเขาบอกว่ายิ่งออกไปทางวันตะวันออกเยอะเท่าไหร่เนี่ยความสวยยิ่งเพิ่มขึ้น
ตอนแรกพัทยานิ่งนะผมมีจันทร์ปุ๊บจริงเลย
จริงเลย
ลืมไปว่าอยู่ภาคตะวันออกนางงามเงาะของเรา
นะคะอ่าก็ต้องบอกว่าจันทบุรีก็อยู่ในผนึกสี่สี่จังหวัดของเขาด้วยเหมือนกันนะคะอ้าวไปกันได้เลยนะคะถนนเลียบชายหาดพัทยากลางถึงใต้นะคะสองถึงห้า
ค่ะ
สิงหาคมนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ศูนย์ สาม แปด สอง เจ็ด สี่ สอง แปด สี่ นะคะ คุณกนิกาจากชลบุรีนะคะ ส่งภาพสีสันแบบนี้มาให้เราได้ไปเที่ยว
สาวสาวสวยคนนึงนี่
ของชลบุรีเขา
กนิกาเนี่ย
เรียมเรียมไม่อยากพูดด้วยแบบพอดีเรียมอยู่ทุ่งบางกะปิ
เรียม
เรียมเลือทน
บางกะปิ
ไม่น่าถึงได้กลิ่นเหม็นกะปิ
ไม่ใช่กินกะปิ
อร่อยจะตายเลิศเรียมจากทุ่งบางกะปิวันนี้จะพาไปเที่ยวไปตามหาพี่ขวัญกันดีกว่า
จ้า
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวตลาดน้ำเปิดใหม่ค่ะ อยู่ย่านรามคำแหงหรือว่าทุ่งบางกะปินั่นแหละที่นี่คือตลาดน้ำขวัญเรียม ไปกับเรียมค่ะ วันนี้ค่ะดิฉันพาคุณผู้ชมมาเที่ยวตลาดน้ำน้องใหม่นะคะ อยู่ย่านรามคำแหงนี่แหละตลาดน้ำขวัญเรียมค่ะ เป็นตลาดที่อยู่สองฝั่งคลองระหว่างวัดบำเพ็ญเหนือ แล้วก็วัดบางเพ็งใต้ โดยมีคลองแสนแสบกั้นอยู่ เข้ามาดิฉันก็เล่นจริงเจ็บจริงกินจริงซื้อจริงอร่อยจริง มีขนมเบื้องเขาทำแบบพิเศษนะ ไม่ใส่ถั่วงอกแต่ว่าใส่ยอดมะพร้าว
ค่ะโอ้
นี่คือเรือกระแชงโบราณ
ค่ะ
โบราณจริง ๆ คือมีคนก็สะสมเรือกระแชงไว้นะคะ แล้วก็นำมาให้กับพ่อค้าแม่ขายเนี่ยได้เช่าแล้วก็มาขายของในเรือ
นี่ก็เป็นร้านเลยนะให้นั่ง
ในร้านนั่งในเรือได้เลยโบราณจริงๆ อันนี้โรตียักษ์
ว้าว
อร่อยมาก ส่วนสินค้าทำมือก็มีพี่คนนี้เขาก็มาขายเป็นพวกแบบว่าสินค้าย้อมจากเอ่อใบไม้ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมีสินค้าหลากหลาย มีขนมมีอาหารแล้วก็ที่สำคัญเราได้ไปชมวิถีชีวิตของชาวน้ำสองฝั่งคลองแสนแสบด้วยนะคะ ส่วนใครอยากจะทำบุญช่วงเช้านะประมาณเจ็ดโมงครึ่งมีตักบาตรพระทางน้ำโอ้ดีมาก
ค่ะ
โอ้ดีนะ
บรรยากาศดีจริง ๆนะคะ ที่นี่ค่ะมากันได้นะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดที่เกี่ยวข้องกับศาสนา เพราะนั้นเนี่ย
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้กับมะรืนนี้เตรียมตัวไปเที่ยวกันได้นะคะ ไปทำบุญด้วยนะคะ ที่น่าสนใจก็คือในเรือกระแชงโบราณเนี้เขาจัดทำเป็นเรือให้นักท่องเที่ยวสามารถล่องลงล่องไปชมคลองแสนแสบได้ และที่น่ารักคือเห็นไหมคะบริเวณหัวเรือจะมีเด็กนักเรียนยืนอยู่ ไกด์ตัวน้อยให้ฟังเสียงกันหน่อยให้ฟังเสียง
ที่อยู่ขนาบคลองแสนแสบและตลาดน้ำ
คลองแสนแสบและเรียกหมู่บ้านของตนว่าบางเพง
น่ารักนี่คือการปลูกฝังจิตสำนึกรักบ้านเกิดให้กับเด็กๆนะคะ เด็กๆ เหล่านี้มาจากโรงเรียนวัดบำเพ็ญเหนือ อยู่แค่ป สาม กับป หก เองน้องแอนกับน้องแบม เก่งมากเลยก็จะอยู่ประจำเรือนะคะ พานักท่องเที่ยวล่องไปเที่ยวเด็กฟรีผู้ใหญ่ สิบ บาท
ค่ะ
นะคะ สวยงามไปชมบรรยากาศกันส่วนอันนี้ก็บอกว่าวันนี้วันหวยออกด้วยวันนี้
ฮะ
พูดไปไม่ไม่เกี่ยวอะไรนะคะ
เลขอะไรอะ
ไปไหว้นี่คือศาลขวัญเรียม ซึ่งประวัติเขาบอกว่าเป็นศาลเก่าแล้วลอยมาติดที่วัดบางเพ็งใต้
มีประวัติ
ก็จึงอัญเชิญขึ้นมาเนี่ยตั้งไว้ที่นี่ชาวบ้านบอกว่า ศักดิ์สิทธิ์มาก
ค่ะ
นะคะ ก็ไปไหว้วันนั้นใครไปเที่ยวก็ไปไหว้กันส่วนสะพานที่เห็นอยู่นี้เป็นสะพานเชื่อมสองวัฒนธรรมของสองวัด
เหรอ
สังเกตเขาบอกจะทำเหมือนกับสร้างไม่เสร็จ มีนัยยะทางทางธรรม ก็คือว่าให้มีสติบันไดแต่ละขั้นจะไม่เท่ากัน
แต่เหมือนเหมือนท้องเรือนะ
ใช่ เดินขึ้นเดินลงต้องใช้สติ ส่วนผู้สูงอายุหรือว่าเด็กๆนะคะ มีลิฟต์ด้วยโอ้ยน่ารัก
โอ้ก็ทำสวยด้วยนะ
เออทำ
น่ารัก
ลิฟต์สวยเนาะ
มากลมกลืนกันเนาะ
น่ารักมาก เขาบอกว่าที่นี่ทำเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของเนี่ยอย่างพี่คนนี้ตั้งครรภ์และมีลูกเล็ก
อ๋อ
ๆ ก็ลงลิฟต์ได้
ถ้ามาได้
คือมาได้ทั้งครอบครัวนะคะ
เออ
ผู้หลักผู้ใหญ่นั่งวีลแชร์ก็มาได้ส่วนนี้ก็คือจุดที่เขาแสดงวิถีชีวิตของชาวริมน้ำแล้วก็ชาวนาของไทย
เออเออดี
ค่ะ
ปลูกข้าวให้เด็ก ๆ ได้เห็นว่าท้องนาเป็นแบบนี้นะ และตอนนี้เขากำลังทำเป็นคำว่าทรงพระเจริญ คือปลูกข้าวแล้วเวลาออกรวงมันจะเป็นคำนะคะ
โอ้ยตั้งใจทำเนาะ
เนี่ยก็มาเจอคุณลุงขายของเล่นโบราณของเล่นเก่าๆก็ซื้อไปให้ลูกนะคะ
เออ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 
น้องจินก็ยังมีกังหันนี้อยู่นะคะ
ใช่
คือเด็กๆสามารถไปชมวิถีชีวิตแบบไทยๆแบบโบราณนะคะ วิถีชีวิตชาวน้ำริมคลองแสนแสบนะคะที่สำคัญอย่างที่บอกว่าที่นี่เขามีสิ่งที่ไม่เหมือนที่อื่นก็คืออนุรักษ์ให้เด็กๆมาเป็นไกด์
อืม อืม อ่า
มีสะพานสติอะไรเงี้ยค่ะ ไปเที่ยวกันได้วันหยุดที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็ไปทำบุญกันด้วย
ค่ะ
เข้าได้สองเส้นทาง ซอยเสรีไทย หกสิบ ก็ได้ หรือว่าซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ก็ได้ คือเข้าจากทางวัดบำเพ็ญเหนือก็ได้ จากวัดบางเพ็งใต้ก็ได้เหมือนกันนะคะ สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด เจ็ด แปด นะคะ สนุกมากตลาดน้ำขวัญเรียมแต่วันนั้นไม่เจอพี่ขวัญเลย
อ๋อเหรอ
มีหน้าดูหงอยๆอ่ะ
หงอยมากกับคนเดียวพายเรือเหงาเงา
น่าสงสาร เรียมเหลือทนหรือยัง
ก็พี่ขวัญเขาขายกังหันอยู่นะ
ไม่
เออใช่
เจอกันตอนสุดท้าย
เจอกันแล้วทำเขาไม่ได้เห
จำไม่ได้
เออ
รอ
เขาแก่ไปเยอะ ตอนหนุ่มๆเขาหล่อกว่านี้
จ้ะ